ใครที่ปลุกฉันให้ตื่นตอนเช้าทุกวัน ใครจัดอาหารเตรียมชุดทำงานไว้ให้ ใครแล้วคอยเตือน วันนี้อย่าลืม
สวัสดีครับ ทดสอบ Cross Bss นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น FDS 310 นะครับ เป็นรุ่น Drive Frequency นะฮะ สามารถปรับความถี่ได้นะครับ ตอนนี้เราเปิดตรงๆนะฮะ จากกล่องบลูทูธนี้นะครับ นี่ครับ เปิดจากกล่องบลูทูธนะ ไม่ได้มีการ mix นะครับ เสียงใสขนาดนี้เลยนะครับ ฟังดู
เย็นนี้อยากกินอะไร ก็จะใครหนอหนอใครถ้าไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใคร ก็จะใครหนอหนอใครก็คอยดูแลและคอยห่วงใย รู้สึกเหมือนฉันนั้นแสนโชคดี มีคนดีๆอย่างเธอคนนี้ดูแลหัวใจ ใครที่ปิดไฟและปิดทีวีให้ฉัน ในวันที่ฉันเคลียร์งานเธองีบหลับไป ใครให้ยืมมือเกาหลังนวดคอนวดไหลหลับฝันสบายทุกคืน ก็จากใครหนอ